เมื่อปี 2559 มีผู้พบเห็นเรือยอชต์ลำหนึ่งลอยเคว้งคว้างกลางทะเลไปตามกระแสคลื่น นอกชายฝั่งทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ในลักษณะไร้คนขับและเสาเรือหัก ซึ่งต่อมาผู้ที่พบเห็นจึงได้เข้าไปสำรวจภายในเรือลำนี้ และทราบว่าเป็นเรือยอชต์ไซโย โดยสภาพของเรือนั้นมีตะไคร่จับที่ตัวเรือด้านนอกบ้าง ส่วนในเรือยังดูสภาพดีไม่ทรุดโทรม แต่ที่น่าตกใจคือ พบซากศพในลักษณะเป็นมัมมี่นั่งเสียชีวิตที่โต๊ะวิทยุสื่อสารด้านในเรือ ต่อมาทางการฟิลิปปินส์ได้เข้าไปตรวจสอบและชันสูตรพลิกศพ และพบว่าซากมัมมี่ดังกล่าวเป็นร่างของนายแมนเฟสชาวเยอรมันวัย 59 ปี ซึ่งตอนแรกได้สันนิษฐานกันว่าเขาน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 7 ปี จนกลายเป็นมัมมี่ แต่ต่อมาผลชันสูตรจากแลบอาชญากรรมประจำท้องที่กลับชี้ว่าเขาน่าจะเสียชีวิตด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน หรือหัวใจล้มเหลวประมาณ 7 วันเท่านั้น จึงเป็นที่น่าประหลาดใจว่าเหตุใดร่างกายของเขาจึงมีสภาพเป็นมัมมี่ได้ในเวลารวดเร็วเช่นนี้ แต่ไม่ว่าอย่างไร ลมทะเลที่แห้งและร้อนระอุ รวมทั้งสภาพอากาศที่มีโมเลกุลของเกลือทะเล อาจช่วยรักษาสภาพศพไว้ได้ โดยแหล่งข่าวคาดว่าเขาได้เริ่มออกล่องเรือมาตั้งแต่ปี 2552 ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเขาได้ติดต่อกับใครบ้างหรือไม่ แต่จากลักษณะการเสียชีวิตเชื่อว่าเขาน่าจะกำลังส่งสัญญาณวิทยุขอความช่วยเหลือ แต่อาการป่วยกำเริบจนกระทั่งเสียชีวิต อีกทั้งยังเผยอีกว่าในที่เกิดเหตุยังพบอัลบั้มรูปถ่ายและกระดาษเขียนข้อความของเขา โดยกระดาษเขียนข้อความมีใจความว่า 30 ปีที่แล้วเราได้เดินทางด้วยกันบนเส้นทางนี้ แล้วปีศาจก็กลับมีอำนาจเหนือความปรารถนาที่จะมีชีวิต คุณจากผมไปแล้วขอดวงวิญญาณของคุณจงสุขสงบ ซึ่งคาดว่าเขาน่าจะเขียนข้อความนี้ถึงภรรยาของเขาที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งไปตั้งแต่ปี 2553 ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบทราบว่าเขาเลิกกับภรรยาเมื่อปี 2551 ส่วนในอัลบั้มรูปก็เต็มไปด้วยรูปถ่ายครอบครัวที่ดูอบอุ่นมีความสุข แสดงให้เห็นชีวิตแบบนักเดินทางที่ไปเที่ยวพักผ่อนยังต่างประเทศ พร้อมภรรยาและลูกสาว นอกจากนี้จากการตรวจสอบภายในเรือ ยังพบเสื้อผ้าและอาหารกระป๋องกระจัดกระจายอยู่ภายในตู้ด้วย ทั้งนี้สถานทูตเยอรมนีในกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ได้ประสานเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเพื่อติดตามหาญาติและคนในครอบครัวของเขา โดยรายงานระบุว่าเขามีลูกสาวที่ชื่อนีน่าทำงานเป็นกัปตันเรือขนส่งสินค้าในประเทศเยอรมนี